สวัสดีค่ะ พวกเราทีมเอ็นจี้จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
จากโจทย์ที่เราได้รับมานะคะ นั่นก็คือแผนส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวอย่างมีจริยธรรมและธรรมาภิบาล ซึ่งเราก็ได้เลือกรีสอร์ทที่น่าสนใจมาหนึ่งแห่งนะคะ นั่นก็คือแสนสุขรีสอร์ทค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ที่กำลังได้รับความนิยมมากในขณะนี้นะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
แสนสุขรีสอร์ท ก่อตั้งโดยคุณพิชัย แสนสุขเจริญผล เมื่อปี พ.ศ. 2552 ตั้งอยู่ที่อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม มีทำเลที่ตั้งอยู่ติดแม่น้ำแม่กลอง และอยู่ใกล้กับตลาดน้ำอัมพวา มีการดำเนินงานในรูปแบบธุรกิจบุคคลธรรมดา โดยมีคุณพิชัย แสนสุขเจริญผล และคุณอรุณีทองคำสมุทร เป็นเจ้าของรีสอร์ท ควบคุมดูแลการดำเนินงานของกิจการในภาพรวมทั้งหมด มีฝ่ายบริหาร 2 ตำแหน่ง และฝ่ายปฏิบัติการ 2 ตำแหน่ง ในปัจจุบัน แสนสุขรีสอร์ท มีสถานะทางการเงินอยู่ในระดับที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ แต่ยังไม่เติบโตเพียงพอที่จะตั้งรับกับภาวะเศรษฐกิจการท่องเที่ยวที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบัน แสนสุขรีสอร์ท มีบ้านพัก 5 หลัง รวมทั้งหมด 11 ห้อง เป็นห้องริมน้ำ 4 ห้อง และห้องธรรมดา 7 ห้อง ราคาห้องพักริมน้ำห้องละ 1,800 บาทต่อคืน ห้องธรรมดาราคา 1,500 บาทต่อคืน รวมอาหารเช้า และมีบริการเรือข้ามฟากสำหรับเดินทางเข้าสู่รีสอร์ท สำหรับวิสัยทัศน์ของแสนสุขรีสอร์ทนะคะ แสนสุขรีสอร์ทมุ่งมั่นที่จะเป็นรีสอร์ทที่มีความมั่นคง ด้วยวิธีการคือ ข้อ 1 มีระบบการบริหารจัดการที่ดี ข้อ 2 คงความเป็นธรรมชาติ และวิถีชีวิตของชาวอัมพวาไว้ได้อย่างครบถ้วน และข้อ 3 สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชน ด้วยการสร้างความพึงพอใจ และสร้างความศรัทธาให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ
ส่วนภารกิจนะคะ ข้อ 1 จะปรับปรุงระบบการจัดการด้านการเงิน โดยการจัดทำรายงานทางการเงินให้มีระบบและมีประสิทธิภาพ ข้อ 2 ปรับปรุงระบบบริหารจัดการด้านการตลาด โดยการสร้างจุดแข็ง Back to the Past ย้อนอดีตสู่วิถีชีวิตอัมพวาค่ะ และข้อ 3 จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับธุรกิจ โดยการสร้างสัมพันธไมตรีที่ดี ตั้งแต่ลูกค้า พนักงาน ชุมชน และสังคมโดยรอบค่ะ
จากการสำรวจเบื้องต้น ได้พบปัญหาในกิจการดังต่อไปนี้ 1. ด้านบริหารการเงิน แม้กิจการจะมีวินัยทางการเงิน แต่กิจการยังไม่มีการวางแผนทางการเงินอย่างเป็นรูปธรรมที่แน่ชัด ซึ่งจากการสอบถามนั้น ผู้บริหารสามารถเปิดเผยเพียงบัญชีรายรับรายจ่ายได้เพียงอย่างเดียว เนื่องจากกิจการไม่มีการจัดทำงบแสดงฐานะการเงินอย่างเป็นทางการ 2. ด้านการตลาด ยังไม่มีการวางแผนการตลาดที่จะสามารถสร้างจุดแข็งของกิจการมาใช้ได้อย่างเต็มศักยภาพ ขาดการสื่อสารไปยังลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย การประชาสัมพันธ์ของกิจการ การนำเอากลยุทธ์ทางการตลาดมาประยุกต์ใช้ เพื่อสร้างความเติบโตของกิจการ ทำให้กิจการขาดโอกาสที่จะเกิดความได้เปรียบเชิงแข่งขัน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้กิจการสามารถอยู่รอดและมีความยั่งยืนในอนาคต 3. ด้านภูมิคุ้มกันและความรู้ แม้ว่ากิจการจะสามารถพึ่งตนเองได้ในระยะสั้น แต่เมื่อมองในระยะยาวแล้ว กิจการยังขาดแผนธุรกิจที่เป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้ธุรกิจมีความยั่งยืนในระยะยาว
และจากปัญหาที่พบเราจึงมีแนวทางการแก้ปัญหา โดยยึดแนวคิดธรรมชาติ อนุรักษ์ และอัตลักษณ์ของอัมพวา ระยะสั้น ข้อ 1 แยกบัญชีของรีสอร์ทออกจากระบบบัญชีของกงสี เพื่อให้เห็นการเคลื่อนไหวของงบประมาณอย่างชัดเจน และบริหารจัดการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อ 2 ใช้กลยุทธ์ทางการตลาดสร้างจุดเด่นของรีสอร์ทเรื่องธรรมชาติ อนุรักษ์ และอัตลักษณ์ เพื่อสร้างการรับรู้ของลูกค้า และมีการเข้าพักเต็มในวันเสาร์อาทิตย์ และขยายกลุ่มนักท่องเที่ยวในวันธรรมดา ข้อ 3 สร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ทรัพยากรที่มีอยู่ คือ การนำมะพร้าวมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ โดยให้ชุมชนใกล้เคียงเป็นผู้ผลิต เป็นการสร้างอาชีพให้ชาวบ้าน ข้อ 4 ใช้กลยุทธ์การสื่อสารทางการตลาดแบบองค์รวม เพื่อสร้างการรับรู้ให้ลูกค้าตระหนักถึงจุดเด่น ในแนวคิดเรื่องธรรมชาติ อนุรักษ์ และอัตลักษณ์ของรีสอร์ท ได้แก่ การแต่งกายของพนักงาน การปรับปรุงสื่อเว็บไซต์ โบรชัวร์ และสื่อต่างๆ ที่จะเข้าถึงลูกค้าในระยะไกล ให้เป็นรูปแบบที่บ่งบอกถึงแนวคิดเรื่องธรรมชาติ อนุรักษ์ และอัตลักษณ์ของรีสอร์ท ระยะกลาง ข้อ 1 ใช้พลังงานทดแทน พลังงานแสงอาทิตย์ด้วยแผงโซลาร์เซลล์ และพลังงานลม ด้วยกังหันลมขนาดเล็ก ในการผลิตไฟฟ้า ข้อ 2 ชุมชนน่าอยู่ จากการรณรงค์เรื่องมลพิษทางเสียง และเรื่องขยะ ร่วมมือกับรีสอร์ทใกล้เคียง แล้วค่อยขยายออกสู่สังคม ระยะยาว ออกแบบและตกแต่งรีสอร์ทที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของความเป็นที่อยู่อาศัยของชาวอัมพวา เพื่อการอยู่อย่างยั่งยืน เกื้อกูลกัน อนุรักษ์ และสร้างอัตลักษณ์ความเป็นอัมพวา
เราว่ารีสอร์ทเราก็ดีนะแผนมันก็ work ดี แต่ว่า ถ้าลูกค้าไม่เข้าพักตามเวลาล่ะ
เฮ้ยเราก็ขาดรายได้ดิ
เอาเราก็แก้ด้วยการที่เราอะเก็บเงินค่ามัดจำก่อน 50%ไง เท่านี้ลูกค้าก็มาตามที่นัดแล้ว
ก็ดีนะ แต่ว่า ถ้าธนาคารลดวงเงินกู้ล่ะ
เฮ้ยเราจะเอาทุนมาจากไหนเนี่ย
เอาเราก็แก้ด้วยการที่เราอะลดค่าใช้จ่ายก่อน อย่างเช่นน้ำมันเรือนะ ถ้าเกิดว่าน้ำมันเรือมันใช้เยอะเกินไปใช่ไหม เราก็จัดรอบการเดินเรือให้มันพอดีกัน แล้วเราอะก็มาเพิ่มรายได้ของเราด้วยการขายสินค้าของรีสอร์ทเองไง
ก็ดีอีกแล้วนะ แต่ว่า ถ้าคนไม่มาอัมพวาแล้วล่ะ
เฮ้ยนักท่องเที่ยวก็ลดลงดิ เฮ้ย
เหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหรอ
เราก็สร้างความจงรักภักดีให้กับลูกค้าเดิม เขาจะได้กลับมาหาเราอีกไง
อืม
แค่นี้ก็เสร็จแล้วแผนฉุกเฉินของพวกเรา
เย้
เย้
เป็นไงบ้างคะกับทีมของพวกเราทีม NG อย่าลืมดูและโหวตให้เราทีม NG นะคะ อย่าลืมนะคะทีม NG บ๊ายบาย